ครับก็มาฟังธรรมะที่เป็นพุทธวจนะนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ วันนี้มีเรื่อง พึงเห็นว่าชีวิตนั้นแสนสั้นมาอ่านให้ฟังนะครับ ภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี ว่า โอ้หนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง ชั่วขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออก หรือชั่วหายใจออกแล้วหายใจเข้า เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็ดี ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่า เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริง ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นอยู่ จักเจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริงดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล จบนะครับ